สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้มาพบกับจอยนะคะ เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าไม่พร้อมเสียงพร้อม วันนี้นะคะไลฟ์ข้างในนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากฝนปล่อยๆนะคะ เราก็จะมาไลฟ์ อ่าข้างในร้านนิดนึง สถานที่อาจจะแปลกตาคุณลูกค้านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรามีรถสวยๆมาแนะนำให้คุณลูกค้าชมเหมือนเคยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แชร์ลงหน้าเฟซตัวเองนะคะ หรือแชร์ลงกลุ่มเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ มือสอง รบกวนแชร์ให้หน่อย วันนี้วันหยุดนะคะ วันเสาร์วันหยุดของใครหลายคนอากาศบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ฝนตกปรอยๆหน้านอนเล่นโทรศัพท์นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อรถผ่าน เพจของเราได้นะคะ Facebook อันนี้นะคะสามารถโอนจองได้เลยนะ ถ้าใครชอบ วันนี้จอยมีรถเก๋งนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของใครหลายคนเลยนะคะ เป็นแบรนด์หลักๆเลยนะ ลดราคานะคะ เยอะเลยค่ะสำหรับตัวนี้ แล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวระหว่างที่เรารอคนดูนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ รบกวนใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ให้หน่อยนะคะ แชร์ให้จอยหน่อยนิดนึง นะคะ คนดูแปดคนดูแล้ว ดีใจ ถ้าอยากให้ดีใจยิ่งกว่านี้ขอสักแปดสิบอย่างเงี้ย ได้ไหมแปดสิบคนดูนะคะ นี่ สวัสดีคุณกิติรัตน์นะคะ ผู้จัดการเต็นท์นะคะ เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ นี่วันนี้เรามีรถนะคะ รถเก๋งสวยๆนะคะ เป็นแบรนด์โตโยต้าด้วย ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ราคาไม่แพงมากนะคะ แต่สเปคนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าท็อปเลยนะคะ หรือว่าเป็นสเปคที่แบบว่าใหม่ๆเลยนะคะ เทคโนโลยีนะคะ ประหยัดมันสบายสบายเขาเรียกสบายตังในกระเป๋าด้วยนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งครบนะคะ วันนี้จอย นำเสนอเลยนะคะ อ่าสองนาทีละ สวัสดีเจ็ดคนดูนะคะ นี่ สวยนะคะ ใคร ใครที่มองหา คือเขาเรียกว่ายังไง เป็นรถเก๋งที่ทุกคนชอบถามถึงนะคะ Toyota yarit มีไหมนะคะ วันนี้นะคะ อ่ะ เริ่มเลยเนาะ วันนี้นะคะ เรามี Toyota yarit นะคะ สองรุ่น สอง แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็ปีใหม่ด้วยมานำเสนอให้คุณลูกค้าชมกันนะคะ จะเป็นทั้ง สี่ ประตู ห้า ประตูนะคะ วันนี้นี่ใครที่สนใจนะคะ รอชมกันเลยนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ แชร์ให้ เพื่อนดูนะคะ หน้าเฟซตัวเองหรือแชร์ให้ ญาติพี่น้องดูได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเอาคันไหนก่อนเอ่ยคันนี้ก่อนเนาะอ่าสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota yarit a t i v นะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นตัว E ค่ะ เป็นตัวรองท็อป ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะคะ รถแค่ สอง ปีกว่า สาม ปีเองนะคะ สภาพใหม่มากสีขาว เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่สำหรับตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหมกระจังหน้าก็จะเป็น สีดำนะคะ แล้วก็จะมีแถบนะคะ เป็นเขาเรียกแถบเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มาพร้อมชุดสเกิร์ตรอบคัน จริงๆแล้วนะคะ ตัวนี้จะไม่มีชุดสเกิร์ตมาให้นะคะ แต่ว่าทางร้านนะคะ ใจดีใส่สเกิร์ตมาให้นะคะ รอบคันเลยเป็นชุดแต่งละค่ะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะนี่ถ้าเป็นตัว E นะคะ เป็น แอล อี ดี เขาเรียก Multi Reflector นะคะอ่า สังเกต <laughs> ไปทางไหนเอ่ยอะมาทางล้อก่อนนะคะล้อแม็กนะคะลูกค้าขาตัวนี้นะคะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะคะ อ่าเป็นขอบสิบห้านะคะแล้วก็ที่สำคัญตัว E นะคะตัวรองท็อปตัวนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะคะพร้อมไฟเลี้ยวให้ด้วยแล้วก็สามารถปรับกระจกมองข้างได้ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้ เห็นไหมคะชุดแต่งรอบคันเลย ถังน้ำมันอ่าตัวนี้นะคะรองรับน้ำมันถึงได้สี่สิบสองลิตรเลยนะอ่านะคะจุได้สี่สิบสองลิตรเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวเครื่องเบนซินนะคะสามารถเติม อี ยี่สิบ เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ได้หมดเลยนะ ทางด้านท้ายนะคะไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าสปอยเลอร์หลังใช่ค่ะสปอยเลอร์หลังสีดำนะคะให้ลูกค้าด้วยนะ ใช่ค่ะแต่งให้ครบเลยครบเซตเลยแล้วก็นี่เห็นไหมชุดชุดสเกิร์ตนะคะสวยมากเลยมีท่อปลายท่อสองท่อเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปก็จะมีเขาเรียกเซ็นเซอร์เวลาถอยหลังใช่ค่ะอ่าสองจุดให้ทั้งสองจุดเลยนะคะลูกค้าขานี่เดี๋ยวแล้วก็เสา วิทยุเป็นแบบเขาเรียกครีบฉลามอ่านะคะจะไม่เป็นสังเกตดูนะคะเสาเสาอากาศเสาวิทยุนะคะมันจะถ้าสมมติว่าเป็นตัว J มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นเหมือนแท่งๆนะคะเรียกนะคะแต่อันนี้เป็นแบบครีบฉลามนะคะให้มานะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ มันออกจะมืดนิดนึงนะคะลูกค้าอ่าเพราะว่าข้างนอกฝนมันตกเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเห็นตรงไหนส่วนไหนไม่ชัดมุมไหนไม่ชัดลูกค้าสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะว่าอยากดูตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะนี่ภายในใหม่มากค่ะลูกค้าภายในนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเลยนะคะ สวยมากมืดนิดนึงเนาะไม่เป็นไรค่ะเห็นอยู่นะคะ คือการใช้งานนะคะ คือน้อยมากจริงๆนะคะคันนี้นี่
ธันวา หมายถึงว่าเรากำลังจะเข้าหน้าหนาวเนี่ยครับอาจารย์
นะคะ
เอ่อ
ตัวนี้นะคะเป็นไมค์นะคะ หน้าปัดมันเป็นไมค์แบบเรืองแสงนะคะ ลูกค้าเห็นไหมนี่เราเปิดอันนี้เราไม่ได้เปิดไฟข้างหน้านะคะพอเราเปิดสวิตช์มามันก็จะเรืองแสงไมค์แค่ สามหมื่น กว่าโลเองนะตัวนี้นะคะ ออกรถกับเรานะคะ เติมน้ำมันให้ด้วย แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะนี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เวลาเราฟังเพลงนะคะ สามารถเลื่อนวิทยุเลื่อนอะไรได้ แล้วก็มีสัญญาณบลูทูธในตัวด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ มีบลูทูธในตัวด้วยนะคะนี่หุ้มหนังสวยเลยค่ะ หน้าปัดสวยมากเป็นสีฟ้าเป็นแบบเรืองแสงนะ แล้วก็มาดูทางด้านนี้ อันนี้เป็นวิทยุคู่ตัวนะคะที่มีบลูทูธในตัวด้วยลูกค้าไม่ต้องไปซื้อตัวบลูทูธเพิ่มนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ เล่นได้หมดเลยนะ แล้วก็ตรงเครื่องปรับอากาศตัวนี้เป็นแบบดิจิตอลนะคะ เขาเรียกปรับอากาศแบบดิจิตอลสามารถปรับอุณหภูมิได้อะคุณจะเอาเย็นเท่าไหร่นะคะ ปรับได้หมดเลยนะ เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ สวยมาก ใช่นี่เร่งลมแรงลมไม่แรงเท่าไหร่ได้เลยนะคะ เย็นมากเลยนะ ไฟฟ้าทั้งคันนะคะ มีช่องเก็บแก้วน้ำสวยงามนะคะ ข้างในภายในกว้างขวางเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที อัตโนมัติ แล้วก็พร้อมชิปล็อกให้ลูกค้าด้วยนะ สวยมาก ใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าสอบถามได้เลยอ่าตัวนี้นะคะพิเศษด้วยมีแอร์แบ็กถึงเจ็ดลูกค่ะ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะคะ นี่เห็นไหม พิเศษนะคะอ่าที่อื่นนะคะแอร์แบ็กมันน้อยนะคะ อันนี้แอร์แบ็กมีทุกมุมนะคะ เห็นไหมหนึ่งสองนี่หน้าคนขับอีกสามสี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังอีกห้าหกแล้วก็มีข้างใต้อีกเป็นเจ็ดนะคะ เป็นเจ็ดลูกด้วยกันนะคะสำหรับแอร์แบ็กนะคะ คือเรียกว่านอกจากพื้นที่ใช้สอยแล้วที่ยังกว้างขวางนะคะ ระบบความปลอดภัยก็เป็นเลิศด้วยนะคะ เห็นไหม ลูกค้านะคะ แชร์ให้จอยหน่อยนะ นี่ เดี๋ยวให้ดูห้องโดยสารด้านหลัง นี่มันกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสี่ประตูไม่สามารถพับเบาะได้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ลูกค้าว่าอยากพับเบาะได้ใส่ของนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใหม่มากเลยเบาะการใช้งานน้อยจริงๆนะคะ แนะนำเลยคันนี้ลูกค้าขาแล้วก็โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ลูกค้าจองในไลฟ์สดลดไปเลยนะคะ จากราคานะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนิดนึง จากราคานะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะลดเหลือ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้อ่าลดไปเลย สามแสนแปดหมื่น สำหรับรถปี สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ ทางด้านเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ นี่อ่าประหยัดน้ำมันมากเลย ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรเลยนะคะ แล้วก็ อ่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อัจฉริยะนะคะลูกค้าเวลาจอดติดไฟแดงมันจะหยุดการทำงานนะคะโดยอัตโนมัตินะคะแต่ว่าเครื่องอ่าปรับอากาศนะคะพวกแอร์พวกอะไรของเรายังทำงานปกติเพื่อลดพลังงานนะคะช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยนี่ เห็นไหมสังเกต เขาเรียกว่าอ่าแผ่นกันความร้อนใช่ค่ะ ยังอยู่สมบูรณ์ครบถ้วนนะคะรอยเปื้อนน้อยมากเลยการใช้งานนะคะสติ๊กเกอร์นี่แถบต่างๆนะคะอยู่ครบเลยคานหน้านะคะน็อตทุกตัวค่ะยังอยู่รอยเดิมนะคะโยโย่นะคะคุณกิติรัตน์นะคะโยโย่แชร์ให้หน่อยนะคะรอยจุดต่างๆยังอยู่ที่เดิมนะคะใหม่มากเครื่องใหม่ใหม่จริงๆนะคะนี่ถ้าใครเห็นในรูปนะคะ ไม่เชื่อมาดูตัวจริงได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามว่าตัวนี้สวยจริงๆนะคะเราเราการันตีได้เลยฝากร้านได้ไหมครับ ขายอะไรอะคะคุณกิติลักษณ์ฝากร้าน <laughs> อ่าสาขาหนึ่งนะคะของเรามีสามสาขาอันนี้ก็เป็นพนัก ใช่นะคะ นะคะแชร์ให้หรือยังคะคุณยังไม่ขึ้นแชร์เลยนะคะคุณกิติรัตน์อ่า นะคะนี่แบตนะคะ ฮะจะสั่งกาแฟได้นะคะก็แบตใหม่นะคะตัวนี้เป็นเป็นแบตแบตใหม่เลยนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่า แบตอะร้านเราอะถ้าสมมติลูกค้าออกรถไปนะคะใช้งานมีปัญหาเข้ามาหาเราได้เลยนะคะแบตบวมแบตเสื่อมนะคะลูกค้าภายในระยะเวลาสามเดือนเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีเลยนะคะ นะคะอย่าลืมย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับ Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง อี ตัวนี้นะคะปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะส่งเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นอ่าถ้าไม่ดาวเลยนะลูกค้า เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ดาวเลยนะแต่ว่าถ้าลูกค้ามีเงินดาวส่งน้อยลงนะคะดาวสักอ่า สามหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ก็จะส่งประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ หกพัน ไปปลายๆอ่าก็โอเคอยู่นะคะสำหรับดาวน้อยดาวน้อยส่งเยอะนิดนึงหรือจะดาวเยอะก็ส่งน้อยนะคะเรามีเงื่อนไขรองรับให้ลูกค้าหมดเลยนะคะก็ถ้าสนใจคันนี้นะคะสอบถามพิมพ์แชทเข้ามาได้เลยนะคะเขาบอกแชร์ให้แล้วครับสามร้อยแชร์เน็ตกำลังเดินทางโอเคขอบคุณค่ะผู้จัดการนะคะ มาดูคันนี้อีกคันหนึ่ง Yaris เหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็น Yaris ตัวห้าประตูแฮชแบ็กนะคะแฮชแบ็กอ่านะคะต้อง accent นิดนึงแฮชแบ็กนะคะตัวนี้เป็นปี สิบแปด เลยนะคะเป็น หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด ค่ะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันอ่าสังเกตก็คือข้างหน้านะคะจะคล้ายๆกันเลยนะคะแต่ตัวนี้จะไม่มีแถบเขาเรียกอ่าแถบตรงสีแดงนะคะให้แล้วตัวนี้ใส่สเกิร์ตเหมือนกันรอบคันเหมือนกันนะคะแล้วก็ไฟหน้าเหมือนกันค่ะเป็นแบบ multi-reflector นะคะเป็น แอล อี ดี นะคะแต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอก เหมือนกันเลยนะคะสำหรับตัว E นะถ้าเป็นตัวท็อปจะมีนะคะ เช่นเดียวกันกับตัวนี้ ไฟท้าย เอ้ยไฟท้าย ไฟ ไฟท้าย ขอไปนะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ สมองเริ่มสับสนนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง แล้วก็สีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ กระจกมองข้าง และตัวนี้พิเศษหน่อยค่ะ มีกันลายค่ะ ตรงมือจับให้นิดนึงนะคะ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ป้องกันเวลาลูกค้าจับอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เป็นรอยนะ อ่า ให้สี่ด้านเลย แล้วก็มีกันสาดให้รอบคันด้วยนะคะสำหรับคันนี้มาดูด้านหลัง ตัวนี้นะคะเป็นตัวห้าประตูนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึง นะคะอ่ามันจะกว้างมากค่ะลูกค้า ลูกค้าสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะนี่พับเบาะได้นะคะ พับเบาะลงไปใส่ของตัวนี้จะเป็นห้าประตู ห้าประตูกับสี่ประตูแตกต่างกันนะคะ ก็คือว่าอย่างตัวสี่ ห้าประตูตัวนี้ สามารถพับเบาะ ลงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นห้าประตูก็คือมีที่ใส่สี่ประตูมีที่ใส่ตรงนี้เท่านั้น โอ้ยสับสน นะคะอ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถังน้ำมัน อ๋อ ลืมค่ะ แป๊บนึงนะคะ สเกิร์ตข้างหลังแต่งให้เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม มีปลายท่อให้นะคะ ทั้งสองอันเลย โอ้ยสวยมากเลยนะคะกำลังฮิต แล้วก็มีเซ็นเซอร์ เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์ถึงสองจุดเหมือนกันนะคะ เป็นตัว E ตัวรองท็อปนะ ถังน้ำมันเช่นเดียวกันค่ะ จุได้ถึง สี่สิบสอง ลิตรนะคะ เบนซินค่ะ สามารถเติม อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ น้ำมันช่วงนี้ก็ อี ยี่สิบ ก็น่าจะแลดูถูกกว่านะคะ แล้วก็ช่วยลด พลังงานช่วยลดประหยัด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะนะ มืดนิดนึงนะคะ ถ้าอยากได้ตรงไหนบอกด้วย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันอ่ะ ตัวนี้เป็น แม็กยางเดิมนะคะ นี่ตัวนี้นะคะเป็นขอบสิบห้าเหมือนกันนะคะ ยางนะคะ ยางก็คือคู่ตัวรถมานะคะ คือการใช้งานน้อย
สุดยอดไปเลยครับ
อ่าสุดยอดไปเลยนะคะ <laughs> นะคะ ขอบคุณนะคะผู้จัดการผู้จัดการอันนี้ผู้จัดการเต็นท์ของเรานะคะ มาดูภายในกันดีกว่าค่ะ คันเมื่อกี้ภายในเป็นเบาะหนังเอ้ยพอเบาะผ้านะคะ คันนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ รู้สึกวันนี้จะพูดผิดลิ้นพันกันตลอดเลย อาจจะเกิดอาการตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ <laughs> ต้องขออภัยลูกค้าไว้ด้วยนะ นี่ จริงๆแล้วตัวนี้นะคะมันเป็นเบาะผ้าแต่ทางร้านนะคะ ใจดี แต่งมาให้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะคะ นี่สวยมากเงาวับ นะคะ แล้วก็ เช่นเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะคะ นี่เป็นไฟฟ้ารอบคันกระจกมองข้างก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันนะ นี่ แต่นะคะตัวนี้ นะคะ นิดนึง ก็คือมี อ่าไมล์น้อยอีกแล้วนะคะ พอๆกันเลยนะสำหรับตัวนี้ไมล์แค่ สามหมื่น กว่าโลเลยทั้งสองตัว ตัวนี้ปี สิบแปด ปีใหม่ด้วย หน้าปัดเหมือนกันนะคะ เรืองแสงเหมือนกันนะแล้วก็มี
เห็นลิ้นผมไหม
ฮะ
กิติละ ลิ้นเร็ว
อ๋อคุณกิติรัตน์ลิ้นเร็วนะคะโอเคนะ
ลิ้นเยอะเลย
โอ้ยโฆษณาตัวเองด้วยนะ โอเคนะคะวิทยุเหมือนกันอ่านะคะ
โฆษณา
เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะมีบลูทูธในตัวด้วยนะคะแล้วก็เครื่องปรับอากาศก็เป็นแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าคือลูกค้าจ่ายเงินแค่ไม่ประมาณ สี่ สามแสนกว่าบาทนะคะแต่ลูกค้าได้ออปชั่นครบเลยนะคะตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าไปดูป้ายแดงนะคะก็ประมาณ หกแสน เนาะอ่าประหยัดไปถึง สองแสน กว่าบาทเลยนะคะสำหรับตัวนี้ปี สิบแปด เกียร์อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะพร้อมชิปล็อกเหมือนกันนะแล้วก็นี่ภายในกว้างขวางนะคะเป็นเบาะหนังนะคะเย็บด้วยด้ายสีแดงสวยมากดูเท่ดูแบบสปอร์ตมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำนะคะขนาดนี้ยังไม่ได้ติดเครื่องนะคะแอร์เย็นมากเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกันแอร์แบ็กเจ็ดลูกเหมือนกันนะคะตัวนี้นี่ตุมตามมีไฟด้วย
ตุ้มตาม
มีไฟแบบอ่านะคะไฟในเก่งนะคะก็เรียกเวลาไฟ จะค้นหาเบอร์โทรสาวอีกก็ได้นะคะคุณกิติรัตน์ค่ะนี่เห็นไหม ง่ายนะคะแต่คุณอย่าเปิดไฟนะคะไม่ได้นะเปิดไฟเห็นหน้าไม่ได้นะคะ มาดูด้านหลังเลยค่ะอ่า มาดูทางด้านห้องโดยสารนะคะลูกค้ามา ตัวนี้นะคะนอกจากประหยัดน้ำมันแล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วนะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่สูบเหมือนกันนะคะแล้วก็พับเบาะได้ด้วยเดี๋ยวเราจะสาธิตพับเบาะไหมเอ่ย มันจะดึงยาก มันจะดึงยากนิดนึงนะคะ เอออ่ะ มันไม่ลงอะค่ะ เพราะมันต้องใช้สองมือเดี๋ยวนิดนึง นี่เห็นไหมมันสามารถพับเบาะลงนี่เห็นไหมลูกค้าสามารถใส่ของได้เยอะขึ้นนะคะสำหรับตัวห้าประตูตัวนี้นะอ่าเราทำให้ดูแค่นี้นะคะ เหมือนกันนะคะกับตัวเมื่อกี้เลยนะคะจะคล้ายๆกันแต่ว่ารูปทรงอาจจะเปลี่ยนจากนั้นนิดนึงนะคะความประหยัดเหมือนกันนะคะต่างกันแค่หนึ่งปีเดี๋ยวเราพามาดูเครื่องยนต์นะคะ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะราคาแพงไหมครับคันนี้ไม่แพงนะคะสำหรับร้านเราไม่ขายรถแพงนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราให้ดูความใหม่นะคะความสวยของเครื่องนะคะรับประกันเลยเครื่องเดิมค่ะเครื่องเดิมเลยนะคะนี่ นะคะ อ่าเครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ รถกับคนขายอันไหนเก่ากว่ากันนะ คุณเคยได้ยินไหมคะคำว่า ยิ่งเก่ายิ่งเก๋า ยิ่งมีค่าค่ะอ่าของเก่ามีค่านะคะ คุณกิติรัตน์ขาของใหม่ก็แค่แบบเล่นๆนะ ก็คือตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นตัวสี่สูบนะสี่สูบเครื่องยนต์ก็อยู่ที่แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสอง แรงม้านะคะ ก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับรถอีโคคาร์นะคะ แล้วก็เหมือนกันค่ะคันหน้าเดิมนี่เรียบกริบนะคะดู เห็นไหมน็อตไม่เคยขยับนะคะ ฝากระโปรงหน้าสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะคะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนี่เห็นไหมรอยทำสีอะไรไม่มีเลยนะ ใหม่มากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ <laughs> รู้สึกคุณจะแซวดิฉันเลยนะคะเก่าเก็บบางทีเก่าเก็บมีค่านะคะเก็บไว้นะคะคนของเก่ากับคนเก่ามีค่าเสมอนะคะอ่า
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ตรงไหนครับร้านอยู่ตรงสี่แยกโรบินสันค่ะพี่นรินทร์ค่ะสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรนะคะลูกค้ามาถูกไหมถ้ามาไม่ถูกนะคะเดี๋ยว inbox ให้นะคะปักหมุดไว้ให้หาไม่ยากนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกนิดนึงว่าอยู่ตรงไหนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้นะคะสำหรับเราบอกราคานิดนึงนะคะตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนนะคะ หกหมื่น บาทสำหรับปี สองพันสิบแปด นะคะแต่ว่าวันนี้ถ้าลูกค้าจองในไลฟ์สดนะคะลดไปเลยเหลือที่ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นขอแค่เท่านี้นะคะลูกค้าปี สิบแปด ขอแค่ สี่แสนสามหมื่น ราคาป้ายแดง หกแสน กว่าบาทนะคะถูกกว่ากันไป สองแสน เลยนะคะแต่รถสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะคะแค่ขับออกมาแค่ สามหมื่น กว่าโลแค่นั้นนะคะนิดเดียวเองนะคะลดไปถึง สองแสน เลยคุ้มมากเลยนะคะลูกค้าขานะคะสี่แยกไฟแดงเยื้องโรบินสันนะคะลูกค้าใครที่อยากดูนะคะรถตัวจริงนะคะ ยินดีเลยนะคะลูกค้าเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ อ่าลดราคานะคะกระหน่ำ summer sale เลยสำหรับสองคันไม่ว่าจะเป็นทั้ง Toyota yarit นะคะแล้วก็ Toyota นะคะสีขาวเหมือนกันแต่งสปอยเลอร์รอบคันพร้อมชุดแม็กนะคะเหมือนกันเลยแล้วก็เป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะเติม อี ยี่สิบ ได้ด้วยตัวนี้ อี ยี่สิบ ลิตรก็ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบ ต้นๆเนาะอ่านะคะถูกกว่าเบนซินเยอะเลยนะคะสามารถรองรับ ลดค่าใช้จ่ายของตัวเราแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนประหยัดพลังงานให้ด้วยนะคะถ้าสมมุติใครสนใจนะคะสามารถทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะทิ้งเบอร์โทรให้เราได้เลยนะคะเดี๋ยวมีเรามีบริการนะคะทางด้านของลูกค้ามานะคะทางด้านของฝ่ายขายของเราติดต่อกลับไปนะคะเดี๋ยวถือให้ก็ได้อ่า เผอิญว่าวันนี้อยู่กันสองคนนะคะนิดนึงมีลูกค้าหน้าร้านมานะคะเดี๋ยวจอยพาชมอีกรอบนึงเนาะ นะคะสำหรับ Toyota นะคะ Yaris ตัวนี้นะคะเป็นตัวแฮชแบ็กนะคะห้าประตูค่ะลูกค้าขาราคาอยู่ที่ สี่แสน สามหมื่น บาทนะคะ จองในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ จองในไลฟ์สดเท่านั้นคุณลูกค้าได้สิทธิพิเศษเดี๋ยวนี้เลยนะคะ นี่สวยมากนะคะ และปีใหม่ด้วยนะคะ กว้างขวางนะคะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวถ้าจอย พาชมสองคันครบแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าหน้าร้านมาวันนี้เรามีพนักงานขายอยู่ด้วยกันสองคนเนาะอ่าพอดีลาไว้หนึ่งคนนะค่ะ นี่สวยจริงๆนะคะ ประหยัดน้ำมันเครื่องพันสองนะคะ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรเลยนะคะ ลูกค้าซื้อไปนะคะ รับรองนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับนี่ ตัวนี้เป็นตัว เอ ที นะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเอง สามแสน กว่าบาท ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ถ้าเป็นป้ายแดงก็ประมาณ ห้าแสน กว่า ลดนะคะ ถึง สองแสน กว่าบาทด้วยกันนะคะ แต่ว่ารถสภาพแบบเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ มีแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ ใครสนใจทิ้งเบอร์โทรไว้ inbox add เฟซ add ไลน์เข้ามาหาจอยได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะสำหรับวันนี้นะคะจอยและเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามขอลาคุณลูกค้าไปก่อนพบกันใหม่ในไลฟ์สดนะคะ น่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ เราจะไลฟ์วันจันทร์และวันอาทิตย์นะคะ เอ้ยวันเสาร์นะคะสองวันด้วยกันนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ของเรามีสามสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาหนึ่งตรงแยกกงธนูนะคะ สาขาสองตรงสี่แยกนะคะ ราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ และสาขาสามนะคะ ลูกค้าสี่แยกโรบินสันนะคะ ที่เรากำลังไลฟ์สดกันอยู่นี้นะคะ สะดวกสาขาไหนเชิญสาขานั้น หรือถ้าไม่สะดวกนะคะ inbox เข้ามาจอยไปหาถึงที่ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ